สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับน้องมื้อนี้ก็ผมสิพามาขายปลาดุกให้แม่เพียนเนาะ แม่เพียนบ้านโนนสังเฮานี่ครับเพิ่นก็มาเอา2โลนะครับนี่ครับเพิ่นก็มาอยู่ข้างๆนี่ครับผม
เฮ็ดน้ำพริก
นี่ครับเพิ่นสิพาไปเฮ็ดน้ำพริกสวัสดีครับแม่เพียนครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าแม่เพียรมาอุดหนุน
ครับ ครับเพิ่นสิมาเอาไปเฮ็ดน้ำพริกเพิ่นเนาะ
จ้ามาทำน้ำพริกผู้ผลิตน้ำพริกสมุนไพรตาแม่เพียรนะคะ
ครับผม แม่น ครับผมเพิ่นก็จะพาไปเฮ็ดน้ำพริกเนาะเดี๋ยวผมพาไปเอาปลาดุกเลยครับผม นี่ล่ะในบ่อเฮานี่ล่ะ เพิ่นมาซื้อ2โลเนาะเดี๋ยวสิ
วันนี้มีน้ำพริกปลาดุกย่างนะคะ
เอาให้เพิ่น
ที่ตลาดเขียวเกษตรสีเขียวกันทรารมนะคะ เราจะอุดหนุนปลา บ่อปลาพารวยนี่นะคะอุดหนุนตลอด
แม่นครับ
มีขนมพริกกบมั่งอ่อมกบแกงกบ
มีหลายเมนูครับ
ยำกบนะคะมีหลายเมนูแต่วันนี้ไม่มีกบนะคะไม่มีลงยำเมนู
ครับ
เป็นปลานะคะหมวดปลา
มื้อนี้มาเอาปลาแทนมาครับ นี่แหละครับผมกสิพามาเอาปลาดุกให้แม่เพียนเนาะ เพราะว่ามันต้องดึงขึ้นมาสิเนาะครับมันค่อย เฮาขาย อันได้หลายครับ ตัวใหญ่แล้วครับ ตัวโตแล้ว
สวยจังเลย
แม่นครับ
แล้วก็ช้อนไหม
แม่นครับเดี๋ยวก่อนเด้อ
แม่จับให้แม่จับให้ดีกว่ามาช้อนเอง
ครับผม
ช่วยกันจับช่วยกันทำ
ครับผมเอาตองไม้ผมเลยครับ
โอ้สวยจริงๆวันนี้ปลาสวย พอดีเลยนะพอดีทำอร่อยเลยเนื้ออร่อยนะเนี่ยทำน้ำพริกอร่อยมากรุ่นนี้
อึ๊บ มาเอาผมนะครับ
เอาสัก5 โลดีนะ
ครับผม
5 โลพอ
ใส่ลูกค้าเลยครับผมเทลงเลยครับ ลูกค้าเพิ่นมาซื้อขาประจำเนาะ
หาประชันต้องมาบ่อยๆชมปลานะคะชมปลาโอ้โห
แม่นครับ ครับเดี๋ยวจะเอาคืนให้เบิ่งอีกครับ
มีแต่ตัวงามๆเลย
เอาไม้ผมอีกนะครับ โอเคครับ อ้าวครับพอก่อนเนาะ ประมาณ2โล
โอ้โหสวยจริงๆ
ครับเพราะว่าเราก็เอาพวกก้อนหินก้อนหยังถ่วงน้ำไปเนาะ พอดีแหละครับพี่น้อง
โอเคพอดี
แมนตัวสวยงามครับ
วิธีจับปลาดุกนะอยากดูไหมวิธีจับปลาดุกเรานะ
ครับ ครับก็จะจับให้เบิ่งครับจับปลาดุกนานครับ
จับปลาดุกนะคะ ไม่กลัว
ครับผม
เราต้องเอามือใส่แง่งเขาระยะต้องง่ามแง่งของเขาเราก็จับขึ้นมาเลย
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวสั่งกิโลให้เพิ่นเนาะครับเนาะ สั่งกิโลให้ แม่เพียนเท่านี้ล่ะ นี่ครับเท่ากับว่าใส่กิโลให้เพิ่นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่มมาอีก
แบบนี้ทำ
เป็น10 โลครับเพิ่นว่าเพิ่นมาเห็นโตปลาแล้ว นี่แหละครับผมก็เดี๋ยวสิตักให้แม่เพียนบ้านโนนสังเท่านี้เนาะ เดี๋ยวสิค่อยๆตักให้ครับผม เพราะว่าโตรุ่นนี้ก็งามเลยครับ ใส่ง่ายเลยครับ พี่น้องสนใจบ้านไกลเลื่อนเคียงกะ มาได้เลยครับเด้อมาเอาน้ำบ่าวน้องใดครับผม นี่ เดี๋ยวสิเป็นถุงให้ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ประมาณ 3 กิโลกันครับ กิโลผมก็ให้ตะหักใช่ได้ครับ เอาไปถุง2 โลเลยบ่2 โลเลยเนาะ
ทำเป็นถุงละ2 โล2 โล
ครับผม
5 ถุงก็10 โลแม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว เพราะว่ารุ่นนี้จะมีแต่ ตัวพอดีครับรุ่น นี้ครับประมาณนี้เนาะ เป๊ะครับผม เกินไป2 ขีดแถมครับแถม ให้แม่เพียนไปเลย นี่นะครับผม สั่งกิโล ถุงผมเป็น ถุงหน่อยเนี่ยจังหน่อยนะครับเนาะ ตัวเอาใส่เอาถุงหน่อยม้วนนี้ไว้ใส่กบ ครับผม กับค่อยพอกับบ่าวน้องในคลิปหนาเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมขอตัวตักปลายเพิ่นครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้ออย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวน้องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ หวัดดีครับผม